รุ้งปนัสยายับ หลังค้านใช้ความรุนแรง ชาวเน็ตถาม เป็นสลิ่มหรอจ๊ะ เกาะติดประเด็นกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ถูกนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลหรือศักดิ์เจ้าของช่อง ยูทูบ ศักดิ์นาเสื้อแดงบุกทำร้ายร่างกาย รุ้งหรือนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำราษฎรและกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่าไม่ควรมีเหตุผลใดที่จะนำมาสนับสนุนความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในระดับใดก็ตาม กรณีคุณศรีก็เช่นกัน มีชาวเน็ตได้ออกมาแสดงความคิดต่างๆ เช่น น้องรุ้งเป็นสลิ่มแล้วเหรอจ๊ะวันนี้ หล่อนจะเป็นนางเอกจะเป็นมุตา โดนตบกลิ้งลงบันไดฝ่ายเดียวเหรอคะ นางเอกทุกวันนี้เขาตบคืนกันแล้ว โลกสวยมากค่ะ แบ่งให้หน้าบ้างก็ดี เอาจริงแกก็แอบสะใจแหละ ทำเป็นต่อต้านความรุนแรง ตัวเองโดนมากี่ครั้งแล้ว สันติ มันช่วยอะไรได้จริงเหรอ อย่าทำเป็นโพสต์เอาแค่เท่ เบื่อนิสัยนางเอกอยู่เงียบๆเถอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.